สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ช่อง God Arsenal Thailand ทุกท่านนะครับ ก็มาฟังข่าว Arsenal นะครับ สรุปประเด็นสำคัญของแต่ละวันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปฟังข่าวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดคนละ1ไลค์นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ข่าวของเรานะครับก็จะอัปเดตนะครับให้ทุกคนนะครับได้ฟังกัน ก็อยู่ในช่วงเที่ยงคืนกับเที่ยงวันนะครับ แล้วแต่ว่า ทำคลิปเสร็จตอนไหนนะครับ ไปฟังข่าวแรกนะครับ ก็เป็นข่าวนะครับเกี่ยวกับมิเกล อาร์เตต้าออกมาเปิดเผยนะครับ ว่าเขานะครับมองเห็นความสำคัญของลูกตั้งเตะนะครับล่วงหน้ามานานเป็น 10 ปีแล้วนะครับ โดยคำกล่าวของมิเกล อาร์เตต้านะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะครับ และแนวคิดที่เน้นรายละเอียดนะครับในอาชีพโค้ชของเขานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของลูกตั้งเตะนะครับ หรือว่าเซตพีซนั่นเองนะครับ ก็กลายเป็นปัจจัยที่ชี้ขาดในฟุตบอลสมัยใหม่ครับ มิเกล อาร์เตต้านะครับอ้างว่าเขานะครับก็ตระหนักถึงความสำคัญนี้นะครับมานานแล้วครับ โดยเขานะครับเปิดเผยว่า 10 ปีที่แล้วผมพูดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ต้องทำและผมก็เริ่มมีวิสัยทัศน์ และพยายามนำวิธีการนั้นมาใช้ และพยายามที่จะถูกห้อมล้อมด้วยบุคลากรที่ดีที่สุดเพื่อส่งมอบสิ่งนั้นนะครับ จากการวิเคราะห์ดังกล่าวนะครับคำพูดนี้ก็เผยให้เห็นถึง 3 ประเด็นสำคัญในปรัชญาการทำงานของมิเกล อาร์เตต้าครับ คือ 1 นะครับวิสัยทัศน์เชิงนวัตกรรมของเขานะครับ การมองเห็นว่าลูกตั้งเตะนะครับที่ถูก มองข้ามนะครับจะกลายเป็นขุมทรัพย์ในเกมระดับสูงเมื่อนานมาแล้วนะครับ ก็แสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมนะครับในการวิเคราะห์แนวโน้มของเกมฟุตบอลของอาร์เตต้านะครับ 2 นะครับการนำไปปฏิบัตินะครับ เขานะครับไม่ได้มีแค่แนวคิดนะครับ แต่เขาก็สร้างวิธีการนะครับ เพื่อเปลี่ยนแนวคิดนั้นนะครับให้เป็นความจริง ซึ่งหมายถึงการซ้อมและการวางแผนที่ละเอียดถี่ถ้วนของเขานะครับ 3 นะครับความสำคัญของทีมงานนะครับ การที่เขาเน้นว่าต้องมีบุคลากรที่ดีที่สุดนะครับ เข้ามาช่วยส่งมอบแผนงาน ซึ่งสำหรับอาร์เซนอลนะครับคือโค้ชลูกตั้งเตะนะครับอย่างนิโคลัสโจเวอร์นะครับแสดงให้เห็นว่าเขาให้คุณค่ากับการทำงานของผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะครับ โดยปัจจุบันนะครับสโมสรอาร์เซนอลก็เป็นหนึ่งในทีมที่ทำประตูจากลูกตั้งเตะได้ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าวิสัยทัศน์ของมิเกล อาร์เตต้านะครับเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับได้ผลิดอกออกผลแล้วนั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นข่าวนะครับเกี่ยวกับตระกูลเอ็นวาเนรีนะครับโดยเอ็นวาเนรีคนน้องนะครับก็ตามรอยพี่ชายของเขานะครับอย่างอีธานนะครับ เอเมอร์สันนะครับถูกเรียกติดทีม U18 ของอาร์เซนอลแล้วนะครับก็เป็นข่าวที่ยอดเยี่ยมสำหรับครอบครัวเอ็นวาเนรีนะครับและสำหรับโครงสร้างเยาวชนของสโมสรอาร์เซนอลนั่นเองนะครับการที่เอเมอร์สันเอ็นวาเนรีนะครับน้องชายของอีธานเอ็นวาเนรีนะครับได้รับการเรียกตัวติดทีมอาร์เซนอล U18 เป็นครั้งแรกนะครับเพื่อลงเล่นในเกมกับฟูแล่มถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าพรสวรรค์กำลังไหลเวียนนะครับอยู่ในสายเลือดของพวกเขานั่นเองนะครับแล้วก็ตอกย้ำนะครับความแข็งแกร่งของอะคาเดมี่นะครับการมีพี่น้องที่ก้าวหน้าในระดับสูงอย่างต่อเนื่องแสดงให้เห็นว่าโครงสร้างการพัฒนานักเตะของอาร์เซนอลยังคงรักษามาตรฐานระดับแนวหน้าของโลกนะครับ การจับตาอนาคตนะครับแฟนๆคงตั้งตารอนะครับที่จะได้เห็นว่าเอเมอร์สันนะครับซึ่งเล่นในตำแหน่งกองหลังนะครับจะเติบโตไปได้ไกลแค่ไหนและเขาจะสามารถตามรอยนะครับอีธานพี่ชายของเขานะครับที่เคยสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงสนามในพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่นะครับก็เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นที่จะได้ติดตามเส้นทางของเอเมอร์สันในชุดเยาวชนของปืนใหญ่ต่อไปนั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นการอัปเดตนะครับความคืบหน้านะครับของอาการบาดเจ็บของมาร์ตินโอเดกานะครับ ก็เป็นข่าวนะครับที่สร้างความโล่งใจให้กับแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับที่ได้ยินว่ามาร์ตินโอเดกานะครับกัปตันทีมของเราก็กำลังก้าวหน้าอย่างมากนะครับในการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าด้านในนะครับ MCL ที่เกิดขึ้นจากการปะทะนะครับในเกมกับเวสต์แฮมนะครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ สถานการณ์นะครับและกำหนดการที่คาดไว้นะครับลักษณะอาการบาดเจ็บนะครับก็เป็นการบาดเจ็บที่ MCL นะครับบริเวณหัวเข่าซ้ายนะครับซึ่งเป็นผลจากการปะทะแบบเข่าชนเข่านะครับโดยบังเอิญครับ คำกล่าวจากเจ้าตัวนะครับอย่างโอเดการ์ดได้ให้ความเห็นว่าการตั้งกำหนดการกลับมานั้นเป็นเรื่องยากนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บประเภทนี้จะเจ็บปวดเป็นพิเศษนะครับเมื่อเริ่มเตะหรือส่งบอลด้วยขาข้างนั้นนะครับแต่เขาก็ยืนยันว่ากำลังดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ และกรอบเวลาที่คาดการณ์นะครับแม้จะยังไม่มีการระบุวันที่แน่นอนจากสโมสรนะครับแต่จากการวิเคราะห์ทางการแพทย์และการรายงานข่าวนะครับคาดว่าระยะเวลาพักฟื้นโดยทั่วไปนะครับสำหรับ MCL นั้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4-8 สัปดาห์ครับเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้นะครับผู้เชี่ยวชาญหลายคนชี้ว่าเขาอาจจะกลับมาลงสนามได้นะครับในช่วงต้นเดือนธันวาคม ซึ่งจะเป็นช่วงหลังจากพักเบรกทีมชาติในเดือนพฤศจิกายนไปแล้วนะครับการที่เขาได้พักในช่วงพักเบรกทีมชาติไปก่อนหน้านี้ถือเป็นโอกาสสำคัญนะครับให้เขาได้พักฟื้นอย่างเต็มที่เนื่องจากสโมสรอาร์เซนอลเองก็ต้องการให้กัปตันทีมคนสำคัญคนนี้นะครับกลับมาในสภาพที่ฟิตสมบูรณ์ 100% เพื่อรับมือกับโปรแกรมหนักในช่วงท้ายปีนั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นข่าวนะครับเกี่ยวกับ 5 ผู้นำคนสำคัญในห้องแต่งตัวของอาร์เซนอลนะครับเป็นการรายงานข่าวจากจอห์นคอสนะครับของ The Mirror นะครับได้ออกมายืนยันว่าสโมสรอาร์เซนอลนะครับมีกลุ่มนักเตะที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยบุคลิกที่โดดเด่นในห้องแต่งตัวนะครับซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อความสำเร็จของทีมภายใต้การนำทีมนะครับของมิเกลอาร์เตต้านั่นเองนะครับ โดยกลุ่มผู้นำชุดปัจจุบันของอาร์เซนอลนะครับประกอบด้วย 5 นักเตะหลักนะครับที่มีบุคลิกที่ยิ่งใหญ่มากนะครับได้แก่ 1 นะครับมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับกัปตันทีมของเรานะครับก็เป็นผู้นำที่เน้นความเป็นมืออาชีพนะครับความสม่ำเสมอนะครับและความสงบนิ่งของเขานะครับ 2 บูคาโยซาก้านะครับนักเตะคนสำคัญและขวัญใจแฟนบอลนะครับมักจะนำทีมนะครับด้วยมาตรฐานการเล่นและทัศนคติที่มุ่งมั่นในสนามตลอดเวลานะครับ 3 ดีแคนไรนะครับนักเตะค่าตัวสถิติสโมสรก็เป็น ผู้นำด้านพลังงานนะครับการสื่อสารและความเป็นผู้เล่นที่เสียสละเพื่อทีมครับ 4 นะครับกาเบรียลมาเกาเยสนะครับแนวรับที่ดุดันนะครับเป็นเสียงและพลังงานสำคัญในแผงหลังครับมักจะกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมด้วยความกระตือรือร้นนะครับ 5 นะครับมิเกลเมเรโนนะครับถ้าการรายงานนี้นะครับอิงจากการย้ายทีมครั้งล่าสุดนะครับ การเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้นำทันทีก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพความเป็นผู้นำของเขานะครับประสบการณ์ของเขาและการเป็นที่ยอมรับอย่างรวดเร็วจากเพื่อนร่วมทีมอาร์เซนอลนะครับ นอกจากนี้นะครับรายงานยังระบุว่ากาเบรียลเจซุสนะครับก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้นำในอดีตเช่นกันนะครับซึ่งตอกย้ำว่ามิเกลอาร์เตต้านะครับก็ให้ความสำคัญกับการมีนักเตะหลายคนนะครับที่มีอิทธิพลเชิงบวกในการขับเคลื่อนมาตรฐานของทีมนะครับกลุ่มนักเตะหลักนี้นะครับเป็นหัวใจสำคัญนะครับที่ช่วยรักษาความมุ่งมั่นและความสามัคคีในทีมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานะครับที่ต้องรับมือกับความกดดันในการลุ้นแชมป์นั่นเองครับ ครับทั้งหมดนะครับเป็นข่าวประจำคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดคนละ1ไลค์นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับก็ขอบคุณ YouTube นะครับที่เปิดการมองเห็นอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณครับ